วิดีโอนี้นะครับจะมาดู ภาพ Drone นะครับ Drone เล็กๆนะครับหรือเรียกว่า Drone พลเรือนนะครับ ที่ทหารยูเครนนั้นดัดแปลงมาติดอาวุธติดระเบิดเพื่อเข้าโจมตีทหารรัสเซียนะครับ โดย Drone เหล่านี้นะครับบางส่วนนะครับ ก็มีประชาชนชาวยูเครนนะครับก็ได้มอบให้กับ กองทัพยูเครนนะครับเพื่อไป ปฏิบัติการโจมตีทหารรัสเซียนะครับ และ Drone เหล่านี้นะครับส่วนใหญ่จะเป็น Drone พลเรือนนะครับ คือไม่ใช่ Drone ทางทหาร ซึ่งทหารยูเครนนี่ก็เก่งครับเอามาดัดแปลงติดอาวุธติดระเบิด ซึ่งเจ้า Drone เล็กๆอย่างนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นเล็กพริกขี้หนูของแท้นะครับ เนื่องจากว่า Drone เหล่านี้มันสามารถบินสูงได้แล้วก็การมองด้วยตาเปล่านี่ก็อาจจะยากหน่อยนะครับ คงไม่มีใครคิดจะเอาลูกจรวดต่อต้านอากาศยานที่มีราคา หลายล้านเหรียญนะครับมาโจมตี Drone เล็กๆเท่า ขวดน้ำปลาเหล่านี้นะครับ ซึ่งการโจมตีเหล่านี้มันก็จะมักจะได้ผลดีนะครับในการโจมตีทหาร หรือ พวกยานเกราะนะครับที่ไม่ใช่ยานเกราะหนัก อย่างเช่นพวกรถบรรทุกพวกรถลำเลียงพลนี่ก็ Drone เหล่านี้ก็สามารถโจมตีได้นะครับ แต่ถ้าเป็นพวกรถถังนี่ก็ต้องใช้ Drone ที่มีขนาดใหญ่หน่อย เพราะว่าต้องบรรทุกอาวุธที่มีน้ำหนักมากนะครับ ซึ่งขั้นตอนการติดตั้งลูกระเบิดนี่ก็เขาก็ทำกันแบบง่ายๆนะครับก็ไม่ได้ มีอะไรยุ่งยากนะครับคือมันสามารถที่จะ บินแล้วก็คือมันส่งสัญญาณภาพมาที่ คนบังคับได้นะครับก็เหมือนกับ Drone ทางทหาร ที่มีราคาแพงนะครับ ซึ่งในบางคลิปนะครับที่ผมต้อง นำออกนะครับคือบางฉากนะครับที่ผมนำออกคือมันมี การใช้ Drone เล็กๆอย่างนี้เข้าไปโจมตีทหารรัสเซียนะครับ ซึ่งมันก็เป็นภาพที่อาจจะไม่ค่อยน่าดูเท่าไหร่นะครับ แล้วก็เกรงว่าจะติด อาจจะผิดกฎชุมชนนะครับ ซึ่ง Drone เหล่านี้ก็เป็น Drone ที่มีราคาถูกนะครับ มันก็ไม่แพงอะไรมากมายนะครับ คือมันก็สามารถหาซื้อได้ง่ายนะครับเพราะว่ามันเป็น Drone ของพลเรือนนะครับ แต่มันก็ มีพิษสงที่ร้ายกาจกับทหารรัสเซียนะครับ ซึ่ง Drone เหล่านี้นะครับอาจจะผลิตได้ในยูเครนนะครับหรือบางที ก็อาจจะสั่งนำเข้าจากประเทศเพื่อนบ้านนะครับอย่างเช่นโปแลนด์หรือเยอรมันนะครับ เพราะว่า Drone เหล่านี้มันถูกกฎหมายนะครับคือมันไม่ใช่ Drone ทางทหารมันจึง สามารถสั่งซื้อได้ง่ายนะครับ แล้วถ้าถามว่ารัสเซียไม่มี Drone แบบนี้หรือ มีครับ รัสเซียเขาก็มี Drone แบบนี้นะครับ แล้วก็เขาก็ใช้ปฏิบัติการโจมตี ทหารยูเครนอยู่นะครับ สำหรับยูเครนนั้นนะครับ นอกจากจะใช้ Drone เล็กๆเหล่านี้ในการ โจมตีทหารรัสเซียแล้วนะครับ บางตัวก็ใช้เป็น Drone ลาดตระเวนหรือ Drone ชี้เป้านะครับ แล้วก็มีอีกภารกิจหนึ่งนะครับคือ Drone เหล่านี้นะครับจะทำลายทุ่นระเบิด ดักรถถังนะครับ ที่ทหารยูเครนเขากู้ขึ้นมาแล้วเขาก็จะมาวางไว้แล้ว ก็จะเอา Drone พวกนี้นะครับหย่อนระเบิดลงไปนะครับ ซึ่งผมก็ไม่ได้นำคลิปตรงนี้ลงมานะครับเนื่องจากว่า ติดปัญหาด้านลิขสิทธิ์นะครับ ครับทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องราวของ Drone พลเรือนนะครับที่ ทหารยูเครนนำมาดัดแปลงติดอาวุธโจมตีทหารรัสเซียนะครับ ถ้าข้อมูลของผมผิดพลาดผมก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยก็ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับขอบคุณครับ